สวัสดีค่ะสวัสดีน้องนิวนะคะมานอีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แตกตึมตึมนะคะ เป็นเลขผีมาเขียนใส่ฝาห้อง
ครับ
ที่ว่าย้ายห้องบ่ค่ะน้องนิว
ครับครับ
โอ
เลข้ผีเขียนให้ครับ
อา
เขียนให้หนึ่งศูนย์ห้าเลยใช่ไหมครับ
ครับหนึ่งศูนย์ห้าเลยครับ
โอ้ ถ้าหกศูนย์ห้า
คืออุ้ยเนาะกันหกศูนย์หาสามตัวเลยเนาะน้องนิว
เออ
ครับ
คือย้ายมาใหม่ย้ายมาได้จักมือละค่ะ
ใหญ่มาได้สองวันก็ฝันครับ
โอ
มันก็ไม่เชิงว่าฝันครับเหมือนเขามาเขียนให้เลย
้ มาเคาะประตูเลย
อืม
ครับ
เอายกให้ FC ดูหน่อยครับผมถูกจริงไหม
ค่ะโอ้
นี่ครับ
นะฮะ
ดีใจน้ำเด้อเขาไปเบิ่งในคลิปก็ได้เนาะคลิปแรกเลยเนาะน้องนิว
ครับ ครับคลิปแรกครับ
หนึ่งศูนย์ห้าเขาคือว่าเขียนหกศูนย์ห้าเลยนะ
อืม นี่นะครับผม
ค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้านะครับ น้องนิว
คลิปต่องวดเนาะคะ
อันนี้งวดที่เท่าไหร่แล้วน้องนิว
จำไม่ได้ครับ
ถูกจนนับหลง
ครับจำไม่ได้เหมือนกันก็ถูกเรื่อยๆครับถูกก็พอได้ใช่ครับ
โอ
โอ้ ถือเรื่อยๆพ่อได้ใส่
ครับ
ตามน้องนิวบ่ผิดหวังตัวนี้
อืมฝันแม่นนะครับผมน้องนิว
ครับ
ค่ะ
เนาะ
อ้าวฝันฝันที่สลืมซื่อเนาะแม่นบ่มื้อนั้น
ครับ
เป็นจังไดอั่นเป็นคือหลับครึ่งหลับครึ่งตื่นบ่ค่ะ
ครับกึ่งหลับกึ่งตื่น
เว้าอีกรอบก็ได้ค่ะมื้อนั้น
โอ้ก็มันนั่นก็มันก็ดึกแล้วครับแล้วหมาก็หอนด้วย ครับ
อืม
อืม
ห้องก็อยู่ใกล้วัดครับ
อืม
หมาหอน แล้วก็เห็นเลยครับ
เป็นสะลึมสะลือครึ่งหลับครึ่งตื่นสิบ่
ครับเป็นสะลึมสะลือตื่นมาเข้าห้องน้ำครับ
โอ้ขนคิงลูก
อืม เห็น เขียนเป็นตัวเลย
ครับเขียนเป็นตัวเลย
โอ้
FC ว่าอยู่เด้ว่าอั่นเพิ่นนี่จะมีเซนส์ว่าซั่นผู้เพิ่นซื้อได้เนาะเพิ่นนี่จะมีเซนส์สื่อกับวิญญาณว่าซั่นค่ะ
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้ย้ำเนาะมื้อเช้าเนาะ
ครับ
ไม่ได้ยัง
เออบ่ได้ย้ำเด้มื้อเช้านี่ก็ไปจุดธูปมื้อนั้นอยู่กลางวัดร้างก็เกือบคือกันเด้ค่ะได้ศูนย์อิหยังก็048บ่
ครับช่วงที่แปด
อืม กับอันเลขมาเขียนนี่ติว่าฝันสะลึมซื่อนี่105เต็มๆน้องนิวได้หลายบ่ค่ะงวดนี้
ครับ ก็ได้เพราะใช่ครับ ไม่หลายเท่าไหร่
เออ มาแบ่งปัน FC FC ก็สิบ่มีผู้ได้โชคนำอยู่บ่เนาะก็สิบ่ได้หลายอยู่บ่ส่วนมากจะมาจากการฝันแม่นบ่ค่ะ
ครับฝัน ส่วนใหญ่จะเป็นฝันล้วนๆครับแต่ลงมาอยู่นี่ก็ฝันบ่อยครับมาอยู่อุดร
ได้ยินข่าวว่าย้ายมาห้องนี้ฝันดู
ครับฝันบ่อยครับ แล้วฝันแล้วฝันฝันติดกันทุกคืนเกือบทุกคืนนะครับ
อืม ตอนอยู่กรุงเทพก็บ่ฝันดูปานนี้
มาย้ำตัวเดียวนี่เหรอครับ อืม มาย้ำไอ้หนึ่งศูนย์ห้านี่แหละครับผม
ครับ
โอ้
อืม มื้อเช้านี่บ่ทันเนาะเลขออกก่อนก็มาย้ำอีกรอบอยู่เดะ
ครับ อืม อืม
บาดนี้มื้อนี้น้องนิวสิมีต่องวดบ่ค่ะ ให้ไว้ต่องวดบ่มีเลขมาคิดว่างวดหน้าสิมาจั่งสิมีบ่
ยังไม่ได้ฝันเลยครับ
โอ้ยังบ่ทันฝันต้องรอฝันก่อนเนาะ
อ๋อ ส่วนมาก
ครับรอฝันก่อนครับ เดี๋ยวจะมาบอก
ค่ะ
FC ครับ
ติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เนาะค่ะ เข้าจนนับหลง แสดงว่ามีเส้นได้เลยเนาะถือจนได้เศร้าเฮ็ดงานพี่น้อง
ครับ
งวดนี้ถูกอีกนะคะ ต้องรอฝันอีกจักจักมื้อน้องนิวกาว่า
ไอ
ส่วนมากสิฝันต่องวดนี่ใช้เวลาจักมื้อก็หลังเลขออก
ครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปนี่ก็ฝันแล้วครับ ไม่นานก็ไปนี่ก็ฝันแล้ว ครับ
รู้เลยว่าสิฝัน
ครับ
อ๋อส่วนมากของน้องนิวจะฝันแบบเลขปุ๊บ ออกปุ๊บนี่ฝันเลย ส่วนมากจะเป็น
ครับ
อื
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ม ส่วนตัวนี่นับถือ
อ๋อ
อิหยังเป็นพิเศษบ่ค่ะ คือมีเส้นคักแท้
ก็ผมว่าเคยครอบครูมาครับ ตอนสมัย
อืม
ตอนเรียนครับ เคยครอบครูอยู่
อ๋อ
โอ
ไอ้เล้ขเลขนี่ก็เกือบเข้าครับเลขเลขรถ <laughs> ป้ายทะเบียนรถเจ็ดหก
อืม
เลขเจ็ดก็ไปเป็นเป็นเลข
เอ้ย
เลขเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเพิ่นว่า
หนึ่งอีก เออเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเขาว่า
เจ็ดหกหกเนาะ
ครับ
อืมเจ็ดหกหกนะน้องนิวเนาะ
อืม
จะให้เจ็ดหกออกหนึ่งหก
เกือบ
เจ็ดกับหนึ่งตัว
เกือบ
อืม
เดียวกัน
เกือบบนล่างเลยเนาะ
ครับเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
ค่ะ
อืม
ก็คือเจ็ดหกหก แต่ว่าคันเป็นผู้มักนี่ก็ต่องวดได้เด้เนาะ
ครับ
ถ้าผู้ชอบคือน้องนิวสิตามบ่ทะเบียนรถ
เราจะตามอีกแล้วครับ
อืม
เจ็ดหก
ครับเจ็ดหก
เดี๋ยวรอฝันเบิ่งอีกคืนนี้เนาะ
ครับ
อืม
เพราะว่าส่วนมากนี่จะมีเส้นเลยเถาะเคยครอบครูมา
ครับเคยขอบครูมา
อืมเดี๋ยวนี้ได้ไปครอบบ่ค่ะ ไปครอบอยู่ไสคะนี่
<laughs> ตอนอยู่บุรีรัมย์ครับ เคยไปครอบแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ครอบแล้วครับ
อืมตั้งโดนแล้ว
ครับ นานแล้ว
ค่ะ ก็เลยแบบมีเส้นมาเลย
ครับ
อืม แม่นอีหลีค่ะ ทุกมื้อนี้ก็ตั้งแต่ย้ายมาห้องใหม่ห้องที่เท่าใดค่ะ มีหมายเลขบ่
ห้อง มันไม่มีหมายเลขครับห้องมันไม่มีหมายเลข
อืม เป็นห้องเปล่าๆเลย
ครับห้องเปล่าๆเลยห้องโล่ง
มาอั่นซุ่มฝันดี
ๆครับ
แต่ว่าเขามาเขียนเลขให้เลยนี่นะ
อันนี้เขียนเขียนให้เลยครับ
โอ
อืม้
หนึ่งศูนย์ห้าเลยครับ
เว้าก็เว้าเนาะเพิ่นได้ตั้งแต่เพิ่นย้ายเข้าเดะเดะ
ครับ
ต่องวดมาเลยนะ
ครับไอหนึ่งศูนย์ห้านี่มา
อืม อืม
บันแรกเลยแล้วก็เอ
วันแรกเลย
ค่ะ
เลขทะเบียนรถนี่อันนั้นฝัน
อ๋อ
เอาอันกระดาษมาหน่อยคือยังแต่ทะเบียนรถที่ฝันแล้วมันบ่ออก
ครับ
ครับ
อือ
โอ้ฝนก็จะตกนะ
เออ ดังฟ้าเปรี้ยงป้างเลยพี่น้อง ค่ะก็ถือว่าทางช่องได้เฮ็ดบ่หันเป็นคลิปแรกเนาะสำหรับน้องนิว ก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะ
ถูกจนนับหลงจน
ครับ
อืม
จำไม่ได้เลยครับ
ก็ถูกเรื่อยๆครับผม
อืมที่ถูกหนักๆคือสองงวดติดใช่ไหมสามงวดอืม
ครับ ที่ถูกหนักๆครับ ก็กลับมาอยู่บ้าน
โอ
ยังแต่ทะเบียนรถ
้
ทะเบียนรถฝันว่าจั่งใดก็ค่ะ ทะเบียนรถนี่
ก็รถยางแตกครับทะเบียนรถ
อืม ทะเบียนหยังก็ค่ะ
เจ็ดหกหกหก
เจ็ดหกหกหกยังเจ็ดหกหกเนาะน้องนิวเนาะ
ครับ
เอาโตงวดไว้ FC เพื่อดึงลอตเตอรี่ ปล่อยก่อนดังก่อน ค่ะปล่อยก่อนได้เปรียบ
อืม
คือมื้อนี้โตงวดคือเคยบ่แบบว่าฝันงวดนี้มันไปออกย้อนหลังสินะ
เคยเคยครับ ออกย้อนหลัง
โอ้ มักมักออกย้อนหลังถ้ามันบ่ออกแม่นบ่
ครับ ครับ ออกย้อนหลังสองสามงวดนั่นแหละ
ค่ะ เอาขอเบิ่งตัวเลขอันที่มันถืออีกแน่เด้ออันนี้ไปเบิ่งในคลิปเก่าได้เนาะน้องนิว
ครับ
ค่ะเอา
ลงคลิปเก่าได้ครับ
ยกขึ้นสูงอีกแน่จักหน่อยอื้อ105ได้สัมผัสกันโตงวดเลย
ครับ
คลิปแรกเลยเถอะไป
อืม
105นี่ เป็นคลิปแรกนะคะ ที่ได้สัมภาษณ์กันว่าย้ายห้องมา
ส่วนศูนย์สี่แปดนี่เป็นเลขทูปที่เราจดที่วัดป่าช้าล้าง
ครับ
ค่ะ
นี่เลขถูก
ยังบ่ออก แต่เพิ่นค่าใจเลขฝันเนาะ 766ฝันว่ารถยางแตกค่ะ
ครับ
อันนี้คืองวดก่อนนะบัดนี้น้องนิวต่องวดนะคะมื้อนี้ต่องวดแบบบ่รอไผพี่น้อง
ครับ
นี่ครับต่องวดเลขรถ
ค่ะ บ่ซ้ำไผได้ต่องวดก่อนเลยมา
ต่องวดทันทีเลขออกปุ๊บ
เออ ให้ตาม เด็กออกปุ๊บหายเลย คือยังทะเบียนรถฝันว่ายางแตกล้อหน้าล้อหลังกันน้องนิว
ล้อหลังครับล้อหลังยางแตก
อืมแต่ว่า66ก็บ่ทันออกเนาะ
ครับโค้งยังไม่ออก
มันออกมันออกแต่เก่าๆเด้เนาะ
ครับ
ก็บ่แน่เด้ค่ะงวดนี้น้องนิวให้ตามไปก่อน ให้ตามไปก่อนสำหรับผู้ชอบแนวทางของน้องนิว ปกติ ฝันน่ะมันต้องมาหันบ่ค่ะ
ครับฝันจะต้องมาครับ
อืมแต่ว่าถือแก้งวดนี้
จำไม่ได้
จะไม่ นับลง
ถูกจนได้ออกจากงานนะไม่ใช่โดนไล่ออกนะคือออกมาเลย
เอา ค่ะ
ออกครับขี้คร้านทำแล้ว
นะฮะ
ขี้คร้านทำแล้ว
เออขี้ขานทำแล้ว <laughs> มีเงินแล้วนะนะ
ครับ
เออการเฮ็ดเลยติ
อื
ค่ะ
มครับเอาก็
ต่องวดเจ็ดหกหกนะคะ FC ค่ะ คือปล่อยก่อนเลย ปล่อยก่อนดังก่อนน้องนิวต่องวดเลย
อืม
ค่ะ พี่น้องก็ใช้วิจารณ์ในการรับชมจังไดมื้อนี้ก็ดีใจกับน้องนิวนะคะเด้อ
ครับฟ้าร้องดังมากเลยครับตอนนี้ขอบคุณครับ